เรนู นะครับ และ นางเอกเสียงละมุนน้องนุ่นญาดารับบทเป็นเนื้อนางลูกสาวของขุนคำนวณ เตี้ยหวานอ้อยฟั่นแล้วก็น้องอะตอมนะครับ
เรนู เฝ้าทนุถนอมระเบียบเพลียพร้อมภาพพจน์ บนวาสนา ฟ้ากำหนด คุณพ่อ มียศยิ่งใหญ่ เนื้อนางคนนี้ น้องพี่เรนู มีพ่อเป็นผู้นำพา มันบน บันดาลสวรรค์บันดา งดงามล้ำค่า รักใคร เรามีฐานะ เป็นพื้นฐานชีวิตเบิกบาน สบาย
สวยทั้งสองคนเลยนะน้องพี่
ยิ่งโตเป็นสาวยิ่งสวยทุกวันนี้อยู่กันแบบสุขสบายเลยพวกเรา 4-5 คนเนี่ย หนูมีชื่อว่าอะไรคะ ทีนึงอีกทีหนึ่ง
กูไม่เชื่อหรอกว่ามึงจะใหญ่จริงหรือเปล่าอ่ะ แม่หน้ามานั่งกับกูเป็นลูกกูชัดๆ
ถึงเวลาแล้วที่เราทั้งหมด ต้องไปขึ้นเฝ้า เพราะว่ามีการสับเปลี่ยนแผ่นดินเกิดขึ้น
ใช่
ไม่ว่าพี่จะไปไหนฉันก็ไปด้วยละจ้ะ
ยิ่งโตนี่ยิ่งสวยนะเนี่ย
สวยติดพี่
ไปรีบไปดีกว่าได้เวลาแล้ว เดินทางน้องทั้งสอง
Take one.
คต วันข้างหน้า
นี่ครับลิเกนักลำ
ไม่ค่าทำนาย จะโชคดี หรือโชคร้ายอย่างไร ไม่ไหวทุกข์ ในวงกลม โลกกว้าง เดินบนทาง ที่ ผิดถูก มีทั้งสุข และทุกข์ก็ ต้องลุกขึ้นสู้ กับมัน
ผู้ชมที่เคารพรักด้วยครับ